ครับ กับสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่สิบมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับช่วงนี้กสีน้ำผ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มาชมรถกระบะ นิกสันฟอนเทีย บี เอ็ม เครื่องสองพันเจ็ดครับพี่น้องครับเป็นรถของแอดมินแลนง่วยเองครับพี่น้องครับ อ่า สีขายออกแล้วครับพี่น้องครับขายออกในราคาเจ็ดหมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้องครับ อ่ารถสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวผมสีอธิบายป้อนสังเกตให้ทราบกันครับ รถสภาพโดยรวมกับ ผมตีให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ อ่าเครื่องดี เกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้าดีแต่ว่าเกียร์ถอยมีเสียงดัง อ่า กินไงเชียงนี่ขี่พันกิโลไปกลับไม่ต้องดับเชียงอะไรครับพี่น้องครับเพราะรถผม เห็ดเชียงมาไหมเห็ดช่วงล่างมาไหมครับเห็ดเห็ดช่วงล่างมาไหม ขับกลับได้เลยครับพี่น้องครับ ลาไก่ย่าง อ่า ที่ผมขายนี่ผมสิ ผมสิซื้อคันใหม่ครับพี่น้องครับผมสิซื้อคันใหม่ ผมก็เลยขายแบงค์พีพี่น้อง เอฟ ซี ทะเบียนเพิ่งขาดได้สองมือครับพี่น้องครับเอาไปต่อเอง ในราคาเจ็ดหมื่นบาทครับพี่น้องขาดไม่เกินขาดได้สองมือ มีคอก อ่าให้ไปเมื่อพร้อมนี่แล้วครับมีคอก มียางบรรทุก สภาพโดยรวมนี่ ซื้อไป เอาไงใส่ไปใส่ไม่ต้องสอบยังครับพี่น้องครับเอาเอาไปใส่ได้เลยในราคาเจ็ดหมื่นบาทนะครับสนใจกับโทรมา ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ สตาร์ทติดง่ายครับฟิตเชียงมาไหมฟิตเครื่องในปีเดียวช่วงล่างเฮ็ดบ่ได้พอปีครับพี่น้องครับเปลี่ยนไม่หมดทุกตัวช่วงล่างครับ นี่ครับได้คอกพร้อมถ้าพี่น้องไปซื้อในราคาหาหมื่นนี่อาจสิได้ซ่อมได้นั่นซ่อมนี่แต่นี่เจ็ดหมื่นบ่ได้ซ่อมได้คอกพร้อมเอาไปเรียนงัวก็ได้ เอาไปเรียนมาอยู่ค่าก็ได้เด้อครับ มาขับกลับไปเลยครับพี่น้องครับ ให้สีคนพร้อมจบเลยครับพี่น้องครับอ่าจองปากเป้าก็ได้รถเป้าแล้วครับพี่น้องครับให้สีคนพร้อมจบ อันนี้คือว่าผู้ใดพร้อมโอนเอาไปเลย เจ็ดหมื่นบาทเด้อครับพี่น้องครับ มีชุดโอนร้อยให้เล่มครบครับพี่น้องครับไม่มีพันธะใดๆต่อไฟแนนซ์ครับพี่น้องครับ นี่ครับสภาพโดยรวมเชียงบ่ต้องสตาร์ทหรอกครับพี่น้องครับเพราะว่าเชียงดีการันตีให้ครับพี่น้องครับ เพิ่งสอบมาจากร้านตุ้ยการันตีเซอร์วิส อ่าของอำเภอวาปีปทุมจังหวัดสารคามครับยกเชียงไหมเฮ็ดเชียงมาเหมือนสามหมื่นเจ็ดครับพี่น้องเฮ็ดช่วงล่างเหมือนหมื่นแปด นี่ครับตั้งแต่เชียงกับช่วงล่างกับคุ้มค่าแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ อาจารย์เบอร์โทรหนึ่งครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลวันฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับสำหรับที่นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ